นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นต้นมะกรูดหลังบ้านผมเอง นี่นะครับเพื่อนๆ นี่เป็นต้นมะกรูดหลังบ้านผมเองนะครับ นี่ใบมะกรูดเดี๋ยวเราจะเด็ดไปใส่แกงให้แม่กิ๊บ นี่ เขียวเลยนะครับ ช่วงนี้ใบมะกรูดก็จะเขียวเดียวน้อย เพราะว่า ฝนตกมาพ่องแล้วนะครับ ช่วงก่อนเนี่ยมันจะแล้งนะฮะ นี่ก็ ฝนตกแล้งนี่ก็มะกรูดก็จะบ่ค่อยโป่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ใบมะกรูดเยอะเลยนะฮะ เรียบร้อย นี่เป็นหลังบ้านครับ คนเฒ่ากำลังเกือไก่กำลังแล้วนี่เห็นก็ ไก่เมือง นี่ตัว ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปบนบ้านกัน ไป